ผู้ชายเหรอลูก ป้าชื่นบอกไม่กลัว ป้าชื่นระวังนะ ของแบบนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เดี๋ยวนวดหลังแป๊บนึงแล้วกันทุกคนแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะนวดหลังสักแป๊บนึง รองเท้าใครเนี่ย เนี่ยเครื่องนวด อะไรอ่ะ ฮะ
ตัวผม
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ทันละ ไปละอย่างเร็ว ไปละด้วยความเร็วแสงบอกเลยละ ด้วยความเร็วแสง
ชีวิต
ให้หมาไปไหนว่าหมาไปซ้อมบอลแน่ว่าหมาว่า หมา อ้าวป้าชื่น ป้าชื่นไม่รู้เหรอว่าเขามีอะไรนวดป้าชื่นพูดงี้ได้ไง ป้าชื่นไม่รู้จริงเหรอ ชื่นไม่รู้จริงเหรอ นี่ไงเดี๋ยวจะนวดตรงนี้ไง นี่ไง นี่ไง จะนวดไม่ได้นวดนานละมีแต่ไอ้ตะนั่งนวดทุกวันทุกวันอีห่า ซื้อมาให้มึงนวดแท้ๆ บ้านน่าอยู่มากขอบคุณค่ะเขาอยู่กันไปอย่างนี้ละเธอ บอย เอ้ยเอ้ยไปไหนมาลูก ปุ้ยไปไหนมาคะ ปุ้ยไปไหนมา แม่จะนวดหน่อย นี่ไงยังใช้ได้ดีอยู่ ยังใช้ได้ดีอยู่ ไปดูดิ ไปดูถุงทองดิ ถุงทอง <laughs> เข้าบ้านดีกว่าลูกเอ้ยอย่าดื้อ เข้าบ้าน มันมืดแล้วมันไม่มีใคร เดี๋ยวมันไม่มีใครจับลูก ไปอยู่กับยายดีกว่าไปอยู่กับยายดีกว่า นี่ไง
อ๋อไปตามกลับมาแล้ว นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงก่อนนอนลงนอนลง น้องชอบออกไปหาจกกินเลย อ๋อ
ทุกคนดูมัน มานี่เลยอ่ะมา
ไปนู่นเลย
มา มาเลยอ่ะ
น่ารักก็ไม่ชอบ
อะไร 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 เธอมีอะไร เธอมีอะไรในใจ พูดมาสิ ถุงเงิน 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 ทุกคนดู <laughs> ถุงเงิน มานี่มาแล้ว ถุงเงินอะเมียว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  อะเมียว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  ถุงเงินมานี่มาลูกมา ง่ายแม่เร็วๆมาหาแม่เร็วๆสิเร็วๆลุกอย่าขี้เกียจเร็วๆ <laughs> ทุกคนดู <laughs> ไม่มาหรอกมันไม่เหมือนถุงทองถุงทองมันยัง active บ้าง อันนี้ไม่เอาโลกอะไรเลยเป็นแมวเบื่อโลก มาเร็วๆถุงเงินเร็วๆอยู่บนเตียงอันนี้ถุงทองค่ะมีถุงเพราะพี่น้องกัน อันนี้เป็นน้องถุงทองนี่เข้ามาทีหลังก็ให้เป็นน้อง ถุงทอง ตัวนี้กับขี้อ้อนเห็นไหมนะเนี่ยขี้อ้อน ฉลาด ฉลาดนะ
บอกว่าตายหมด ตายแมว
พันธุ์เดียวกันค่ะพันธุ์เดียวกันแต่หน้าคนละแบบ คนละลาย
รักกันเนี่ยอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงนอนเนี่ย นอนเนี่ยนอนก่อนเนี่ย นอนไม่ต้องรักแล้วพอ
อะไร อะไรฉันอุ้มหล่อนเข้ามาในบ้านนะ ฉันเป็นคนอุ้มหล่อนมานะเมื่อกี้เนี่ย หล่อนอย่ามานะ
ตายเกินเลย
ทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนวดก่อน เดี๋ยวกลางคืนเจอกันใหม่นะคะสัก2 ทุ่ม สัก2 ทุ่มเดี๋ยวจะไลฟ์ขายของนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ แค่นี้ก่อนเด้อ หนีเหรอ หนีแม่เหรอ หนีแม่เหรอ <laughs> แค่นี้นะคะทุกคนแค่นี้นะ บ๊ายบาย